สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยนชื่อไลน์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูวิธีการเปลี่ยนชื่อไลน์ง่ายๆนะครับ ไปพร้อมกันทีละขั้นตอนเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอปไลน์ก่อนเนาะ จากนั้นนะครับมันจะมีหน้าหลักตัวนี้นะครับ ให้เรากดไปที่หน้าหลักก่อนนะครับ โอเค จากนั้นนะครับให้เรากดไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ ตัวนี้เป็นการตั้งค่าเนาะ กดเข้าไปเลย และเข้าไปที่โปรไฟล์นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค มันจะมีชื่อตัวนี้อยู่นะครับ ให้เราจิ้มเข้าไปเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นชื่อเก่าเนาะ เราสามารถลบนะครับ และเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ได้เลยนะครับ อ่า โอเค เมื่อเปลี่ยนชื่อที่พอใจแล้วนะครับ เราสามารถกดบันทึกได้เลยนะครับ เพียงวิธีง่ายๆแค่นี้นะครับ ชื่อไลน์ของเราก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อ่า ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อกี่ครั้งก็ได้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนภายหลังได้นะครับ โดยที่มันจะไม่ส่งผลกระทบต่อแชทไลน์เนาะ โอเค แชทไลน์ข้อความไลน์สติกเกอร์ต่างๆนะครับ จะไม่หายนะครับ จะยังอยู่เหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับ อ่ะ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้นะครับ แล้วสงสัยตรงจุดไหน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ